สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอจะพาไปถ้ำนะคะสำหรับใครที่ยังไปไม่ได้ ก่อนอื่นเลย เราจะวับไปที่ถ้ำนะ เพราะว่าถ้าเดินจากบ้านอ่ะ มันจะไกลมากเลย ใช่ เดินมันไกล เราก็เลยต้องวาร์ปเอา แต่ถามว่าวาร์ปมันถึงเลยไหม มันไม่ได้ถึงเลยนะ มันต้องเดินเข้าไปอีก อืมสำหรับใครไม่มีถ้ำก็ไปอัปเดตดูนะ เพราะว่าบางทีแบบว่าต้องอัปเดตก่อน ต้องอัปเดตก่อน อืม เพราะบางทีแบบว่าเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่อ่ะ เออ หรือว่ายังไม่ได้กดอัปเดตเงี้ย มันก็จะไม่มีให้นะจ๊ะ อืม เข้าไป เราก็หน้าตาถ้ำมันก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย หน้าตาถ้ำประมาณนี้ พี่ปอก็เลยจะสร้างอะไรไว้ในถ้ำแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองนะจ๊ะ แต่จะให้ดูวันละคลิปว่า เอ้ย มีอะไรบ้าง พี่ปอทำนรกแล้วก็สวรรค์ไปแล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นโรงหนัง เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูว่าพี่ปอจะสร้างอะไรอ่าในถ้ำนี้ ถามว่าพี่ปอตอนนี้คืออะไร ติดถ้ำจ้า ติดถ้ำอืม ไปไหนไม่ได้เลยติดถ้ำ ก็เลยชอบเล่นถ้ำก็เลยแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สร้างนู่นสร้างนี่ในถ้ำแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเออ มัน มันได้อ่ะ มันได้ได้อารมณ์อ่ะ อยากจะพามาแบบว่า เป็นแบบว่าผีๆไหม หรือจะพามาแบบสวยๆ สร้างสวนสนุกไหมในนี้อะไรอย่างเงี้ย คือคิดแบบเยอะมากเลยอ่ะ เออ แต่ยังไม่ได้ทำนะจ๊ะ <laughs> ใครจะทำ เออ ใครจะทำก่อนก็ได้ หรือจะสร้างสวนน้ำไว้ในถ้ำคือแบบพี่ปอคิดเยอะมากเลยตอนเนี้ย แล้วก็ทำบางอันละด้วย เดี๋ยวค่อยตามไปดูนะจ๊ะ อันนี้ก็ถึงเอ่อโรงหนังของพี่ปอแล้ว ก่อนที่จะเข้าโรงหนังก็คือแบบว่าเราอยากถ่ายรูปไงเป็นคนชอบถ่ายรูปใช่ไหมก็จะแบบว่ามีมุมนู้นมุมนี้มุมนั้นไว้ให้ถ่ายรูปนะ อันนี้พี่ปอก็เอาเก็บไว้อ่ะให้ดูก่อน อันนี้ก็คือเป็นเป็นแบบว่าเอ้ยมาปั่นจักรยานสมมุติว่ามันไกลจัดอันนี้ให้จักรยานยืมให้ยืมฟรีๆไปเลย แล้วในถ้ำเนี่ยพี่ปอจะติดแอร์ให้มันแบบเย็นสุดๆเลยปกติในถ้ำอ่ะใครไปเที่ยวถ้ำนะบางถ้ำอ่ะมันจะเย็นบางถ้ำมันก็จะแบบว่าอุณหภูมิแบบร้อนนิดนึงอ่าเห็นไหมแล้วก็ติดแอร์ให้เย็นฉ่ำไปเลย อันนี้ก็จะเป็นที่พี่ปอจะเป็นที่ขายแบบว่าตั๋วแล้วก็ป๊อปคอร์นแต่แบบยังทำไม่เสร็จอ่ะ เออก็เลยได้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตรวจตั๋ว ตรวจตั๋วหนัง อันนี้ก็จะเป็นแบบทางเข้าให้มันดูแบบวิ่งวังวิ่งวัง อีกทีดีพี่ปอ วิบวับวิบวับวิบวับยิบยับอะไร <laughs> เออประมาณนั้นใช้คำนั้นแหละ วิบวับวิ่งวังอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็จะมีแบบไฟประดับประดาเหมือนช่วงวันปีใหม่เงี้ยจะตกแต่งให้มันแบบสวยงามนิดนึง เออ วันนี้คนขายตั๋วไม่อยู่เพราะว่าเราเข้ามาคนเดียว อ่ะ เห็นไหมเนี่ย วิ่งให้ดูอีกรอบตรงนี้พี่ปอจะเป็นที่ขายพวกตุ๊กตาของที่ระลึกนะ อืม แต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาวางก็เลย เออเอออย่างนี้ไปก่อนละกัน เผื่อมีคนมาเช่าพื้นที่เออเผื่อมีคนมาเช่าพื้นที่พี่ปอ เห็นป่ะดูจากตรงนี้ก็โอเคนะเออวิบวับวิบวับหน่อย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบประมาณว่าถ่ายรูปอะ ถ่ายรูปเออถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เข้ามาข้างในเป็นพรมแดงด้วยนะจะได้ดูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมีคุณค่านิดนึงคุณค่าที่คุณคู่ควรเดินพรมแดง <laughs> คุณค่าที่คุณคู่ควรอันเนี้ยซ้ายขวามันเดินได้นะซ้ายขวามันเดินได้อ่ะเดินเข้าไปได้ด้วยนะอ่ะพี่ปอก็มาทางนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง เออที่นั่งดูหนังอ่ะตอนนี้ไม่ได้เอาเพื่อนมาอันนี้พี่ปอไอ้ฉากข้างหลังอ่ะมันสามารถขึ้นลงได้พี่ปอจะทำแบบเปิดก็ได้ปิดก็ได้อะไรเงี้ยให้มันดูแบบเออเห็นนะเห็นนะเห็นนะเนี่ย เปิดปิดได้มันจะได้ดูแบบไม่รกอะไรเกินไปนะอืม เห็นนะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะมันจะมีที่นั่งแบบธรรมดาอันนี้ก็ตรงนี้ร้อยแปดสิบนะที่นั่งตรงเนี้ยข้างหน้าไอ้ข้างหลังเนี้ยร้อยแปดสิบข้างหน้าก็ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบไปข้างหน้าสุดอันนั้นพี่ปอคิดราคาแพงนิดนึงสองร้อยห้าสิบอันนี้เราก็เปิดหนังดูได้นะเปิดหนังดูวิบวับวูบแวบอะไรก็ว่าไปและนี่ก็คือรีวิวโรงหนังของพี่ปอเองนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วใครอยากจะลองเอาไปสร้างดูก็ลองเอาไปสร้างดูได้นะจ๊ะพี่ปอคิดว่าในเกมเนี้ยมันยังขาดอีกหลายอย่างเลยพี่ปอก็เลยหัดสร้างดูนะคะใครอยากจะสร้างก็โอเคสร้างได้เลยจ้า นี่เห็นไหมโรงหนังนี่โรงหนังของพี่ปอโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิว่าพี่ปอจะมาสร้างอะไรอีกเอ้ยในถ้ำนี้แหละ ในถ้ำนี้แหละยังไม่ไปไหนเพราะตอนนี้พี่ปอติดถ้ำอยู่จ้า <laughs> ชอบมากเลยไปแล้วจ้า